มีโครงการต่อด้วย แต่ตอนนี้สายของเราพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ คุณวิรัตมนัสสนิทวงศ์ผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครที่จะมาพูดคุยเรื่องของโครงการแยกขวดช่วยหมอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับส วัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับหมอบอลเทพครับ
คุณวิรัตครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีใจที่รับเชิญเรานะฮะ ตอนนี้
อ๋อขอบคุณครับ
ขยะในกรุงเทพลดลงเยอะเลยใช่ไหมครับเนี่ยขยะ
ใช่ครับลดลงจากปี6ก่อนโควิดเนี่ยจากที่เรามี 10,500 ตันนะครับก็ตอนปี6ที่63ที่มีโควิดช่วงแรกเนี่ยเหลือ 9,000 กว่าตันส่วนปีนี้อยู่ที่ 8,000 กว่าตันแล้วครับลดลงมาเยอะนะครับ
หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับ
หายไปครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงครึ่งครับก็คือ
เกือบครึ่งนะ ครับชาวบ้าน
2,000 ตันครับ
ผลิต
ครับ
ขยะมาน้อยลงแต่ว่าขยะส่วนใหญ่กลายเป็นพลาสติกใช่ไหมเนี่ยผมเห็นขวดพลาสติกเยอะแยะเลย
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้เป็นขยะ
ครับ
อืม
เพราะมันเกี่ยวกับการ ดำรงชีวิตของประชาชนด้วยครับในช่วงนี้ที่ work from home นะครับต้องสั่งอาหารทางบ้านพลาสติกก็จะเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้ปัญหาที่ขยะเป็นพลาสติกเยอะๆเนี่ยมันสร้าง มลภาวะและประโยชน์ มันทำหาความเสียหายกับสิ่งแวดล้อมมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เราจะเห็นจากข่าวที่มีพลาสติกหลุดลอดไปในทะเลนะครับเป็นลักษณะเป็นโทษกับสัตว์ต่างๆนะครับที่เราจะเห็นอยู่ในไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือ ในทะเลในแม่น้ำนะครับที่จะมีอยู่ในสัตว์ที่เราจะต้องมากินกันเนี่ยมันจะเกิดปัญหาผลกระทบไปทั่วเลยครับ
ครับในฐานะที่คุณวิรัตเป็นอธิบดีนะก็ผู้อำนวยการนี่ก็เทียบอธิบดีด้านสิ่งแวดล้อมของกรุงเทพนะฮะ
อืม ค่ะ
เราจะจัดการยังไงเอาก่อนที่เราจะไปทำเสื้อเนี่ยเรามีแผนในการจัดการขยะแยกขยะนี่อย่างไรบ้างครับตอนนี้ครับแผนกทมเราเนี่ยครับ
ครับ คือ ครับโดยหลักแล้วกทมเนี่ยมีแผนในเรื่องของการคัดแยกขยะอยู่แล้วนะครับในแบ่งเป็น4ประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะจากเศษอาหารต่างๆซึ่งเรากรุงเทพมหานครอาจจะยังไม่ได้มีกฎหมายแยกขยะชัดเจนนะครับแต่เป็นลักษณะของการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยเกิดการคัดแยกขยะขึ้นและเรามีการลักษณะของการจัดเก็บขยะที่เพิ่มค่าธรรมเนียมขยะเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการกำจัดขยะมากขึ้นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจที่ไม่ดีทางสภากรุงเทพมหานครก็มีการเลื่อนในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมออกไปเป็นปี1ตุลาปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เราพยายามที่จะ ใช้วิธีการรณรงค์ไม่ว่าจะเป็นในเด็กนะครับในมหาลัยแล้วก็เครือข่ายของเอกชนต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเราในการดำเนินการคัดแยกขยะต่างๆครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขยะพลาสติกหรือขยะเศษอาหารรวมทั้งขยะพวกของเสียอันตรายซึ่งเราก็รณรงค์ที่ตอนนี้เราก็ร่วมมือกับปั๊มน้ำมันเชลในการรับขยะอันตรายที่จะประชาชนสามารถเอาไป drop off ที่ปั๊มน้ำมันเชลได้นะครับซึ่งเราก็จะมีการจัดเก็บเข้าไปทำลายที่ถูกต้องอีกทางหนึ่งครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยมันมีขยะ หน้ากากขยะพิษขยะติดเชื้อเยอะแยะเลยแล้วเราจะช่วยทางกทมยังไงในการกำจัดนะครับ เพื่อไม่ให้แพร่ระบายแพร่กระจายครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยครับคือในเรื่องของขยะติดเชื้อเนี่ยเรามีการรณรงค์มาโดยตลอดโดยเรามี ในส่วนที่คนที่ home isolation เนี่ยนะครับเราก็จะมีถุงแดงเข้าไปให้กับประชาชนด้วยนะครับซึ่งส่วนนี้เมื่อใส่ถุงแดงแล้วทางเจ้าหน้าที่เขตก็จะมีชุดเฉพาะกิจเข้าไปเก็บนะครับมีชุดป้องกันก็คือชุด PPE นี่แหละเข้าไปจัดเก็บด้วยนะครับเพื่อจะเอาไปกำจัดให้ถูกต้องเพื่อจะไม่ให้มีเกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่อไปนะครับเรามีการรณรงค์ในการแยกขยะตามที่กรมอนามัยเขา แนะนำแนวทางมาแล้วนะครับในเรื่องของขยะติดเชื้อกับขยะทั่วไปตามผู้ป่วยติดเชื้อไม่ว่าจะเป็น HI หรือ CI ด้วยครับ
ครับก็เห็นรถขยะก็ยังขยันไปเก็บกันทุกกี่วันในรถขยะที่สำนักสิ่งแวดล้อมเช่าให้หาให้กทมเนี่ย เรากำหนดไว้หรือเปล่าว่าจะต้องไปเก็บกี่วันครั้งหนึ่งครับ
ครับจริงๆแล้วเราเลยลดเรื่องขยะติดเชื้อเนี่ยเราพยายามเก็บให้ได้ทุกวันอยู่แล้วครับของขยะติดเชื้อมีการเอาไปจัดเก็บและทำลายที่ถูกต้องซึ่งตรงขยะช่วงนี้ขยะติดทั่วไปอาจ
ครับ
จะไม่ได้เข้มข้นเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะไปเน้นเรื่องขยะติดเชื้อนี่เป็นหลักก่อนขยะทั่วไปอาจจะทิ้งได้วันสองวันแต่ขยะติดเชื้อเนี่ยจะต้องพยายามเข้าเก็บให้ได้ทุกวันครับ
แล้วท่าน วิรัตมีอะไรแนะนำพี่น้องประชาชนไหมที่จะต้องช่วยกันทำไงให้ ก่อนจะทิ้งจะต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้มันกระจายกระจุยกระจายในโรคที่อยู่ในขยะติดเชื้อนะครับ
จริงๆแล้วนะครับเรื่องขยะติดเชื้อเนี่ยเรามีทั้งการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ที่วิธีการจัดเก็บขยะติดเชื้อเนี่ยจริงๆเราดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่องขยะหน้ากากอนามัยนะครับตอนนี้ก็มี antigen test kit ด้วยนะครับอันนี้เราจะให้แยกไว้ต่างหากใส่ถุงพลาสติกมีใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นทางไฮเตอร์หรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุง2ชั้นแล้วก็เขียนไว้ว่าเป็นขยะติดเชื้ออันนี้เรารณรงค์
ค่ะ
มาตั้งแต่ช่วงแรกของปีที่แล้วในการระบาดรอบแรกแล้วครับคือตรงนี้ประชาชนก็พอจะรับรู้รับทราบในการคัดแยกขยะนะครับแล้วเราก็รณรงค์ไม่ให้พนักงานเราเนี่ยไปรื้อถุงหรือไปแยกขยะในถุงต่างๆเพราะช่วงนี้ก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ยอย่าเสี่ยงกับการที่จะไปคัดแยกขยะนะครับยังไงก็ต้องรวมไปใส่ถุงดำแล้วก็ไปกำจัดเลยหรือใส่ถุงแดงก็กำจัดเลยห้ามมันรื้อค้นถุงต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ผอ.ได้ช่วยเอางบประมาณต่างๆมาช่วยเจ้าหน้าที่เราขนาดไหน ในการที่ป้องกันตัวเองบ้างครับเจ้าหน้าที่ที่เก็บขนขยะก็ดีทำความสะอาดกวาดถนน หรือว่า รักษาความสะอาดท่อระบายน้ำเนี่ยเรามีอาวุธป้องกันให้เขามากน้อยขนาดไหนเพียงพอไหมครับ
คือจริงๆแล้วเราได้รับงบประมาณจากสภากรุงเทพมหานครอันนี้ก็เพียงพอนะครับเพราะว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเองชุดต่างๆคือเราก็มีจัดสรรให้กับเจ้าหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติหน้างานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถุงมือรองเท้าบูทนะครับชุด PPE แล้วก็หน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์ต่างๆที่เราให้จัดหาให้กับแล้วก็ทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อโรคด้วยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็จัดหาให้อย่างพอเพียงครับเราเผื่อไว้ถึงสิ้นปีเลยมีการจัดหาเตรียมไว้ให้นะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้บ้านที่อยู่รอบๆไอ้ community isolation เนี่ยเขาก็เป็นห่วงจังเลยเชื้อโรคมันจะแพร่กระจายออกมาไหมอุจจาระปัสสาวะปฏิกูลเนี่ย
ค่ะ
ทางสิ่งแวดล้อมเราช่วยยังไงบ้างในการให้ความมั่นใจครับ
คือจริงๆแล้ว ในศูนย์พักคอยต่างๆเนี่ย CI เนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นระบบปิดอยู่แล้วนะครับประชาชนก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าของเราในนั้นจะไม่มีการปล่อยน้ำเสียหรือ สิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆออกมาเราจะมีการ ฆ่าเชื้อนะครับในปฏิกูลเองก็มีการฆ่าเชื้อแล้วก็มีการสูบไปกำจัดอีกทีหนึ่งแต่อันนี้เราจะไม่มี
เอาเรื่องขวด
ออกมาจากด้านนอกอยู่แล้วนะครับ สำหรับในเรื่องของการคัดแยกขยะเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้เราตอนนี้เรามีโครงการสำคัญก็คือโครงการแยกขวดช่วยหมอนะครับเพื่อจะทำพลาสติกเนี่ยไปทำชุด
ค่ะ
PPE ให้กับหมออีกทางหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการร่วมรณรงค์กับเอกชน นะครับในการบูรณาการเพื่อจะ ชักชวนประชาชนให้มีการคัดแยกขยะที่ถูกวิธีด้วยนะครับอันนี้เรียกว่าโครงการแยกขวดช่วยหมอนะครับโดยมีการเริ่มความร่วมมือจากพันธมิตร5องค์กรผ่าน
อืม
Facebook Page Less Plastic Thailand นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่ง แล้วคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
คือจริงๆ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เราเห็นว่า
ค่ะ
มีประโยชน์เนี่ยเราก็ชวนประชาชนมาโดยครั้งแรกเนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถร่วมบริจาคขวดน้ำพลาสติกนะครับชนิดขวดเพชรนะครับสัญลักษณ์รีไซเคิลเบอร์1นะครับ ซึ่งเป็นขวดน้ำหรือขวดน้ำอัดลมเพื่อนำไปผลิตเป็นชุด
อืม
PPE ส่งมอบให้บุคลากรทางการแพทย์คือเบื้องต้นเนี่ยเราก็ให้ประชาชนเนี่ย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งโดยนำขวดพลาสติกต่างๆคือแบบเพื่อจะไปผลิตเป็นชุด PPE ต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะขวดเพชรเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นน้ำเปล่าที่เราทานกันธรรมดาปกติทุกวันหรือว่าน้ำอัดลมขวดขุ่นๆนี้ได้ไหมคะหรือว่าเฉพาะขวดใสอย่างเดียวเลย
คืออย่างนี้ครับมันจะมีอย่างนี้ทั้งมีทั้งน้ำอัดลมด้วยเพราะว่าลองสังเกตมันจะมีสังเกตสัญลักษณ์นะครับ
อ่า
PP
ค่ะ
PPE นะก็มีสัญลักษณ์รีไซเคิลเบอร์1นะครับเนี้ยเราสามารถสังเกต
โอ้
คือเวลาการนำบริจาคก็ช่วยทำความสะอาดหน่อยแล้วก็ทำให้แบนคือจะได้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บครับ
ค่ะ นี่ค่ะใช่แล้ว
ครับคืออย่างนี้ถ้าพี่น้องประชาชน ดูที่ก้นขวดนะอย่างเนี้ยก้นขวดเนี่ยมีเครื่องหมายรีไซเคิลแล้วมีคำว่า
ค่ะ
PET เพชร
ใช
อย่างนี้ขวดอย่างนี้ใช้ได้เลยนะ
่
PET เพชรนะ
ค่ะ
เพราะ PET เพชรแล้วเครื่องหมายรีไซเคิลทุกขวดจะต้องมี
ใช่ครับ
ที่เขาจะต้องเขียนไว้ว่ามันเป็นคือขวดเพชรนะ
อ่าก็ไปรีไซเคิลได้
เพราะว่าเป็นพลาสติกชนิดที่รีไซเคิลมาทำเป็นเสื้อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งตรงนี้ขวดน้ำพลาสติกขนาด600มิลลิลิตรเนี่ยถ้า18ขวดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นชุด PPE ได้1ชุดครับ
โอ้โห
แล้วใครเอาไปทำเนี่ยใครจะไปถักทอให้ปตท.หรือไงครับ
คืออย่างนี้ครับทางบริษัทเนี่ยครับที่ร่วมมือของเราเนี่ยก็คือบริษัทเดี๋ยวนะครับ
เอาว่าแล้วมีคนรับไปทำให้แล้วกันแล้ว
ยูเทิร์นครับ
เราจะบริจาคให้กทมไปทำเสื้อเนี่ยจะไปบริจาคที่ไหนได้ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับเริ่มแรกที่เราดำเนินการก็ที่กทมศาลาว่าการกทม1และกทม2นะครับแล้วก็เราได้ขยายไปที่50สำนักงานเขตนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่มที่สำนักงานสวนสาธารณะทุกแห่งของกรุงเทพมหานคร38สวนนะครับรวมแล้วปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด90จุด
ค่ะ
ครับผมสามารถนำขวดพลาสติกนะครับไปบริจาคได้ณจุดนี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับก็เอางี้แล้วกันฮะคุณวิรัตฮะผมอยากให้หน่วยราชการกทมเราทุกหน่วยเลยที่ไหนมีของกทมสังกัดเนี่ย ช่วยรับบริจาคด้วยได้ไหมครับเพราะใกล้บ้านจะได้ไปใกล้ๆหน่อยบางทีก็ไปที่สำนักงานโน่นนี่นั่นของกทมละโรงพยาบาลศูนย์บริการสาธารณสุขอะไรเงี้ยเราเอาไปด้วยช่วยกัน ผมว่าน่าจะดีนะดีไหมครับ
ค่ะ
ก็ดีครับท่านดีครับท่านเดี๋ยวเราจะได้รีบเอาแนวทางนี้ไปประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพบคือตอนนี้เราก็ไม่ค่อยไปนั่นรบกวนทางศูนย์บริการสาธารณสุขกับโรงพยาบาลเนื่องจากตอนนี้มีขยะติดเชื้อเยอะเราก็ไม่อยากให้
ครับ
อืม
ไปยุ่งกับทางโรงพยาบาลหรือศูนย์บริการสาธารณสุขเพราะว่าเขาเนี่ยตอนนี้ขยะติดเชื้อที่เขาเกิดขึ้นตามศูนย์บริการ
ได้ได้ใช่ใช่ถูกต้องอ่ะ
เยอะมาก นะ ก็เลยคิดว่า
เอาอย่างนี้ตรงไหนที่เป็นหน่วยของกทมเรานะ
กทมค่ะ
ที่เป็นหน่วยบริการประชาชนไม่ว่าอะไรก็ตามนะเรื่องทะเบียนราษฎร์เรื่องที่ดินเรื่อง
ครับ
อาคารอะไรต่างๆที่หรือสถานีดับเพลิง อะไรที่มันเป็นเขียนว่ากรุงเทพมหานครเรารับหมดเลยดีไหมเอาไหมนะ
ดีครับดีจริงๆ
เราขึ้นป้ายเยอะๆเลย
ครับแจ้งเขตได้เลยนะครับถ้ามีเยอะๆก็แจ้งให้เขตเขาไปรับก็สะดวกของประชาชนด้วยนะครับในการที่
ค่ะ
ครับ
จะแจ้งเขตได้เลยเพราะเขตก็จะมีการไปเก็บขยะอยู่แล้วก็ให้แยกซะแล้วเขตก็จะได้มาส่งในจุดที่เราเอาไปทำต่อนะครับ
อืม
ครับได้
ค่ะค่ะคุณวิระคะนิดนึงค่ะอย่างนี้ฝั่งของประชาชนเองที่สมมติเราอยากจะบริจาคขวดมีเยอะมากเลยเวลาเราจะเอาไปบริจาคเนี่ยคือเราต้องบีบก่อนเราต้องทำการล้างน้ำให้สะอาดแล้วบีบแล้วค่อยเอาไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเวลาเราดื่มน้ำเสร็จเทน้ำทิ้งให้หมดทำความสะอาดขวดบีบขวดให้แบนเพื่อลดพื้นที่จัดเก็บแล้วก็นำมาฝากที่จุดรับพลาสติกใช้แล้วของกรุงเทพมหานครซึ่งปัจจุบันมีอยู่90จุดกระจายอยู่ทั่วประเทศทั่วกรุงเทพนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อย่างนี้คุณวิรัต
ครับ
จะเป็นไปได้ไหม ไอ้รถที่รับขยะไปเนี่ย
ค่ะ
อย่าเอาไปขายกันเองอะเอาเราแยกขวดเพชรให้อย่างดีเลย
เอาเข้าโครงการนี้ก่อน
แล้วเอาเข้ารับไปด้วยไหนได้ไหมขอร้องเถอะนะ
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เจ้าหน้าที่เราที่อยู่หลังรถขยะก็ไป2-3 วันทีก็ไปทีอย่างไปบ้านผมอะ
ค่ะ อ๋อ
ขวดเพชรนี่ขวดเพชรนะเอาไปทำเสื้อนะอย่าเอาไปขายแบบไม่มีราคานะ
อ่า คุณหมอก็บอกเลย
บอกงี้เลยนะ
เอาเข้าโครงการนี้นะ
เข้าโครงการนี้เลยแล้วก็ทุกรถขยะ ขึ้นป้ายเลยรับขวดเพชรไปทำเสื้อเนี่ย ติดไอ้
ครับ
ประกาศเลยรถขยะนี่ดีที่สุดเลยมันไปทุกที่อ่ะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับได้ครับแล้วก็เห็นด้วยครับ
โอเคช่วยหน่อยนะ
ท่านคุณหมอก็เห็นด้วยครับที่จะเพิ่มความสะดวกจริงๆแล้วก็อยากเพิ่มความสะดวกให้ประชาชนที่อยากร่วมเข้าร่วมโครงการก็สามารถดำเนินการได้หลายช่องทางนะครับตอนนี้ผม
ครับ ครับได้
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ว่า ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยครับที่จะมาทำชุด PPE เนี่ยจริงๆในการดำเนินการเนี่ยมันจะมีอยู่3ขั้นตอนนะครับซึ่งเราเนี่ยเป็นส่วนแรกคือการรณรงค์เพื่อเอารวบรวมขวดพลาสติกไปซึ่งขวดพลาสติกเมื่อเราเก็บไปแล้วเนี่ยบริษัททาง ยูเทิร์นเขาจะมารับไปซึ่งเขาจะนำขวดที่ได้เนี่ยไปเปลี่ยนขวดเป็นเส้นด้ายนะครับไม่ได้เส้นด้ายแล้วเขาก็จะทอเส้นด้ายให้เป็นผ้าเมื่อได้ผ้าแล้วก็ถึงจะไปตัดชุด PPE นะครับซึ่งไอตัวไอเส้นใยรีไซเคิลเนี่ยเมื่อทอเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% แล้วเนี่ยเขาจะนำมาเคลือบกันน้ำแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการเย็บเป็นชุด PPE แบบพิเศษ เรียกว่า
อืม
PPE Level 2 นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถซักได้ใช้ได้ใช้ซ้ำได้ถึง 20 ครั้งนะครับ อันนี้ก็อยากฝากเรียนด้วยว่าชุด
อืม
ขวดพลาสติกที่นำมาแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้อีกเป็น
ค่ะ
20 ครั้งเลยไม่ใช่ใช้เราทิ้งครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะขวดพลาสติกแบบเนี้ย
โอเคก็ดีมากเลยนะ เอาละคุณวิรัตมีอะไรฝากก่อนจบนิดนึงไหมสำหรับพี่น้องประชาชนเรื่องขยะก็ดีเรื่องขวดเพชรเรื่อง
อ่า ค่ะ
PPE ก็ดีครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็ฝากเชิญชวนประชาสัมพันธ์ประชาชนนะครับการโครงการ แยกขวดช่วยหมอก็เป็นถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่จะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันคัดแยกขยะจริงๆแล้วคัดแยกขยะได้ทุกประเภทนะครับไม่จำเป็นเฉพาะขวด ไม่ว่าจะเป็นอาหารเศษอาหารอะไรต่างๆก็สามารถแยกได้อยากให้เราร่วมกันที่จะปลูกฝังจิต นิสัยของคนไทยเนี่ยให้มีการคัดแยกขยะนะครับให้เด็กมีการคัดขยะแต่ละบ้านมีการคัดแยกขยะเพื่อจะ รณรงค์ ลดในเรื่องของปริมาณขยะที่ตอนนี้มันมากมายเหลือเกินนะครับถ้าทุกบ้านช่วยกันในการคัดแยกขยะแล้วเนี่ยปริมาณขยะที่มีก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะพลาสติกในทะเลนะครับหรือลดปัญหาการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองรวมถึงการลดก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยนะครับเพราะว่าขยะเนี่ยก็จะไปพอเราไปฝังกลบแล้วก็เกิดเป็นก๊าซมีเทนซึ่งส่งผลกระทบกับโลกร้อนของเราด้วยเพราะฉะนั้นทุกครัวเรือนควรจะช่วยกันคัดแยกขยะแต่ละประเภทนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ผม
โอเคค่ะ
ก็ครบถ้วนเลยครับ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเก่งมากนะ ขอขอบคุณดีใจที่ได้คุณวิรัตมาร่วมงานนะขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
คุณวิรัตมนัสสนิทวงศ์ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับเป็นผอ2 ปีปีกว่าๆเองฮะท่านเก่งมากครับเป็นคนหนุ่มไฟแรงมากนะ
อ่า โอ้โห ใช่ค่ะคุณหมอคะวันนี้
ครับ อ่ะ มีคำถามเยอะเลยนะ
มีคำถามเยอะ